สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ เข่ากระก้มจนปลายเหลืองแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำข้างหน้าก็ยังหลายอยู่เนาะค่ะ มาเลาะเบิ่งเข่า ค่อยลืม ค่อยลืมว่าเป็นเป็นน้ำหน้าไง พูดนะ <laughs> น้ำมันเต็มให้หน้าอยู่ โอ้ย เบิ่งจะเบิ่งดูพูดนะ น้ำในหน้าเขายังเต็มอยู่ ตาย หน้าทุ่งนี้ก็เริ่มออก เริ่มออกแล้วค่ะเริ่มออกร่วงแล้ว แต่ว่าหน้าให้นี่ข่อยมันนองมาแนง หญ้าหลายโพดค่ะ มีให้นี่แหละที่ที่บ่เป็นตาที่แยกกระมูที่สุดเลย บ่ค่อยมีเข่าบันไดค่ะ สงสัยปีหน้าต้องเอ็ดใหม่ค่ะ ให้นี่ก็มีน้ำเสย สงสัยหน้าเขาเจ้าเป่งมาปะ เพราะว่ามีน้ำทุกไฮไหม เพราะทั้งที่ฝนบ่ตกนะ แต่ก็มีน้ำเนาะ โอ้ย วังนี้พอคือขาก็ออกร่วงสัน มีน้ำทุกไฮอยู่ด้วยค่ะ อันนี้เพิ่งหาขาก้ม มึงทุกเขาพี่น้อง โอ้ยข่อยก็บ่ได้เบิ่งกล้องก็ได้ รุดรุดล่วงเขารุดเฟรม อันนี้สงสัยเป็นเขาใหญ่นี่ เขาใหญ่คือเขากขหกนะคะอันนี้มันกขสิบห้าเขาเจ้า ข้างนี้บ่ค่อยมีน้ำแล้วค่ะ แต่ว่าตรงกลางอาจจะมีเนาะ พูดนะป้าพี่น้องจะเบิ่งห่วงเขานะ ตาสะออน ตาสะออนพูดนะมองนี่ก็นกกิน เอาเรือนกก็จังได้กินละค่ะ ทั้งเห็นหุ่นไล่กา ทั้งหุ่นทั้งคนนี่แหละมาไล่ พูดนะทั้งหุ่นเรืองแล้ว นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งเขาอันนี้ เขากำนี่นะเขาไรเบอรี่เขาเจ้านี่นะ นี่เด้ โอ้ตาย โอ้ยหน้าเขาเจ้าก็เป็น น้ำเต็มอยู่เพิ่นเพิ่นดำเอานะ เขาไรเบอรี่เพิ่นสี เพิ่นสีขาย เพิ่นบ่ได้ขายอันนั้นนะเพิ่นสีเป็นกิโลขายนะ นี่เด้ อันนี้คือเป็นสีคือส่งกับข้าวเจ้าปนกันบ่ นี่เด้ ไรเบอรี่ อยากใส่อยู่ค่ะแบบนี้ก็ได้ อันนี้หน้าข่อยอันนี้ น้ำคือขุ่นถ้าจุเจ้าว่า มีป่าด้วยนี่ น้ำขุ่นแบบนี้ น้ำขอนน้ำขุ่นแล้วนี่หรือนกมากินบ่ นี่ อีหยังคือเหลื่อมแท้สนะ หู้น่ะคือเหลื่อมแท้ มึงไม่พยุงข่อยปลูกว่างฝนนะคะ เห็นปะไม่พยุงข่อยปลูก ก็ใหญ่เร็วได้ล่ะ ต้นยางนะ นี่ไม้พยุง คุณเสียงนกห้องแซวอยู่พี่น้องเสียงธรรมชาติ ไม้พยุงปลูกก็คันนานี่ โอ้ยจันสิเป่งน้ำออกได้เป็นพี่น้องเขาสิบ่ได้เกี่ยวเขาจ้างน้ำสตี พูดนะให้นี่ก็ได้ น้ำมันเต็มอยู่ค่ะ เข่ากระกลมเหลืองแล้วบัดนี้ ลืมพี่น้องลืมลืม ลืมมันบังมาเป่งน้ำ โอ้ยเนาะ วันนี้ละเพิ่นว่า บ่ค่อยได้มาเอ็ดหน้าจักเทื่อเนาะ เอ็ดยูเอ็ดเลยว่า ทุกปีนะฝนจะบ่ดีนะน้ำก็บ่ค่อยมีถือว่าถึงเวลานี้น้ำเขาก็แห้งโดยอัตโนมัตินะ ปีนี้ผัดยังมีอยู่ค่ะมันว่าเขาก็กลมเลยพี่น้อง บางห่วงเขานะเป็นตาสะอ่อนบ่คะคุณนะ ตาสะอ่อนเนาะ ห่วงเขาไหม คุณนะ น้ำก็ยังหลายอยู่ค่ะจักสิเป้งว่าจังไดละบาดนี่ เอาจกมาขุดบ่ คุณนะห่วงเขาฟังนะพี่กับคุณนะ นกอินทรี นกอินทรีนกเหยี่ยว ทะไลนก <laughs> ทะไลนกหน่อย นกเหยี่ยวข่อย เอามุกแขนไว้สิ คุณนะทั้งกลางคุณเด้อแดงที่พ่อเกี่ยวหรอพี่น้องเกี่ยวเบิ่งดูคุณนะ ส่วนทั้งคุณนะ โอ้ยน้ำมันเต็มให้นาอยู่บาทนี่ คุณทั้งผีแดงเบิดเลย พ่อเกี่ยวเลยทั้งผี อีกบ่โดนกับพ่อเกี่ยวแล้วเขาแก่น้ำนั่นนี่ค่ะนี่ เอ้าเป็นอีหยังขึ้นไปสีนี่บาทนี่ ฮึ ปรับสีอัตโนมัติในโทรศัพท์ก็ได้มือ ซุ่มผัดไปถึกปรับสี มาแล้ว พี่น้องน้ำยังไหลอยู่ ในเกี่ยวเขายังน้ำแน่ๆค่ะ น้ำมันเต็มให้นาอยู่ มีขวยจิปวมพร้อม แต่มองนี่ก็บ่มีน้ำมีน้ำแต่อยู่น้ำเจ๋ เข้าทั้งนี้ผัดสุกแล้ว เหลืองหมดแล้ว เอา เมื่อต้นย่างคอยต้นนี้พี่น้องงามบ่ น้ำก็ยัง มีอยู่ไฮนาอยู่ โอ้ยไฮนี่หันคักบาดนี่ ปลายเหลืองเบิดเลย พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ พูดอ่ะน้ำเต็มไฮนาอยู่ไฮนี่ก็ได้ โอ้ย แต่ยางน้ำคักๆเป็นออกมาไหนป้าอยู่นี่ข่อยจะปมหลายท่านนี่ ไปอยู่ด้วยคะแนนหน้าเจ้าของอยู่แล้วบาทนี่ ว่าเป็นนัง พูดอ่ะให้นี่ไหม ปลายออกแดงเบิดเลย โอ้ย น้ำพันยังเต็มให้หน้าอยู่บัดนี้สิเป่งไปทางไหนเนาะพี่น้องไอ้บาทนี่ ข่อยก็พูดจากทางเป่งออกด้วยบาทนี้ โอ้ยพูดอ่ะตายตายตาย พ่อใหญ่อยู่เฮือนเราเว้าคุยกับเราเราว่าอันเข่าออกออกถอกเข่ามันออกอันมันถอกแล้วอัน คือว่ามันมันมันออกร่วงแล้วเนาะพ่อนะ เป่งน้ำเลยล่ะว่า ขอยก็เลยฟ้าออกมาเบิง เอ้าสิแม่นความเราอีหลีได้นี่ เขาแดงเบิดเลยทั้งนี้น้ำมันเต็มให้หน้าอยู่ โอ้ย แต่ขอยก็สิใส่รถเกี่ยวเอาหั่นล่ะว่า ดูบรรยากาศพี่น้องน้ำทุ่งไฮ่ทุ่งนา มื้อนี้พาเลาะนาเด้อค่ะ เลาะทุ่งนาว้าดข่อยจะโปมไหมไม่ได้หน่อยได้นี่ ข่อยจะโปมข่อยนั่นอยู่มีอยู่นี่ พุ่นน่ะ โอ้สิได้เอาเสียมมาขุดละ ข่อยจะโปมหลายอยู่เด้ อันตัวผู้ตัวเมีย นี่น้องกระเทหน้านี่ ที่พ่อได้กินอยู่ละมั้งพ่อได้ปนอยู่ละมั้งเลย เอา ต้นย่างข่อยพี่น้องจะเบิ่งนะ ตัดหญ้าเมื่อนั้น อันนี้ก็ไม้พะยุง ไม้พะยุง ปลูกปลูกให้มันเป็นนั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่มคุณค่าของที่ดินเนาะนี่จ้ะ อันนี้น้ำแห้งแล้วให้นี่ แต่ว่าสิสิไปขอปอเทืองน้ำมัน กรมที่ดินนี่อย่างเพิ่นมาวานก่อนที่ซิวเกียวอยู่ นี่แหละเมื่อสุกเดี๋ยวค่อยว่าจะไปขอ ปอเทืองบ่รู้ว่าสิมีบ่ เอามาวานซะให้หน้านะ เอามาอ่านปรับปรุงที่ดินปรับปรุงดินนะ เวลาต่อไปเฮาไถเนาะ พุ่นน่ะเยี่ยวข่อยก็ได้ เบิ่ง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 อยู่พุ่น ปรับสภาพดินนะ ปรับสภาพดินให้เขา ให้ดินดี มึงดูรอบป่าพุ่นพี่น้องเหลืองบ่เลยแต่ว่านกก็หลาย มันก็เป็นสีนี่ นี่ค่ะ ปรับเองโดยอัตโนมัติตัวโทรศัพท์นี่ เจ้าสิพี่น้องปล่อยกี่โปมนั่นนี่ค่ะนี่ นี่ เป็นวันลงไปทางใต้นี่ ตัวเมีย กี่โปมตัวเมียเขาจะเป็นวันลงไป ถึงรอบปลาพุ่นนะเข้าจากเหลืองแล้วพุ่น โอ้ยพี่น้องสะโอนเข้า ปีนี้ไม่รู้ว่าสิได้เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ มือเกี่ยว วันนี้พาเลาะซื่อๆค่ะ ให้นี่กะบ่ปันไดค่ะปีนี้ก็ได้ ปีกายนี่ก็ งามอยู่ ปีนี้ก็ไข่กูปีกายนี่ให้นี่ก็ค่ะ เอาพี่น้อง พามาเลาะสุดไห้สุดหน้าแล้วค่ะพี่น้อง มันเลาะเบิ่งเขาเนาะค่ะเนาะ กะ สิทักมาทักทายพี่น้องสนิทแหละค่ะคิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ